สีที่เปลี่ยนไปเป็นสีเข้มเช่นสีดำสีแดงอันนี้เป็นสิ่งที่เริ่มเป็นสัญญาณเตือนว่าท่านต้องไปพบแพทย์แล้วครับ
FDA Podcast Health Product Guide เจาะลึกผลิตภัณฑ์สุขภาพเลือกใช้อย่างไรให้ถูกต้อง โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ ORYOR.
สวัสดีค่ะ พบกับ FDA Podcast Health Product Guide เจาะลึกผลิตภัณฑ์สุขภาพเลือกใช้อย่างไรให้ถูกต้อง โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ปัสสาวะเปลี่ยนสีได้เมื่อใช้ยา โดยวิทยากรของเราค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ต้องขอต้อนรับนะคะ รองศาสตราจารย์เภสัชกรธนรัตน์สวนเสน่ห์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณแอม
โอ้โห ประเด็นวันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่ได้สังเกตนะ แต่ใกล้ตัวมากๆค่ะ สีของปัสสาวะเปลี่ยนไปจากเดิม ว้าว เกิดจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ปกติปัสสาวะของเราควรจะเป็นหน้าตายังไงนะครับอันดับแรกก็คือต้องเป็นน้ำ ใสๆต้องใสๆนะฮะต้องไม่ขุ่นนะครับแล้วก็สีเนี่ยอาจจะเป็นสีออกสีเหลืองหรือสีเหลืองจางๆอาจจะเข้มบ้าง จางบ้างอันนี้อาจจะขึ้นกับปริมาณน้ำที่เรารับประทานแต่ละวันร่วมด้วยนะครับแต่อันนี้คือเป็นลักษณะ สีปัสสาวะที่ปกตินะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสีปัสสาวะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ก็แน่นอนก็คำว่าเปลี่ยนไปก็คือแปลว่าเปลี่ยนจากสีเหลือง
อืม
หรือสีจางๆไปเป็นสีอื่นนะครับสีหนึ่งที่เรามักจะเห็นกันง่ายๆก็คือสีขาวครับ
โอ้
<laughs> คือแปลว่าจากสีเหลืองๆมันเปลี่ยนมาเป็นสีใกล้ๆสีขาวอันนั้น ง่ายมากก็คือท่านกินน้ำเยอะ
อ๋อ
นะครับเรื่องจากร่างกายต้องควบคุมปริมาณน้ำดังนั้นเวลาท่านทานน้ำเยอะท่านก็จะถูกกำจัดน้ำออกจากร่างกาย
อืม
เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นสีปัสสาวะของท่านก็อาจจะใสมากขึ้นแต่นี่เป็นสีเหลืองๆให้เราเห็นนะครับอันนี้คือสีปกติก่อนนะครับ
ค่ะ อยากรู้ค่ะอาจารย์ แล้วถ้าสมมุติปัสสาวะเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีจากยาอันตรายไหมคะ
โดยทั่วไปครับการที่เรารับประทานยาสักตัวหนึ่งนะครับหรือชนิดหนึ่งเนี่ยแล้วปัสสาวะเปลี่ยนสีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาจจะเป็นสัญญาณเตือนผมใช้คำนี้เป็นสัญญาณเตือนว่า เรากินยาเข้าไป ก็ได้ซึ่งถ้าเกิดเป็นสัญญาณเตือนธรรมดาอันนี้ไม่อันตราย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับยาที่เราเจอว่ามีการเปลี่ยนสีบ่อยในปัจจุบันนะครับที่เราใช้กันอยู่แล้วก็ใช้กันค่อนข้างเยอะอันดับแรกเลยครับก็คือยาที่เราใช้สำหรับการฆ่าเชื้อวัณโรคหรือยารักษาวัณโรคนะครับมียาอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเวลารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ปัสสาวะของเราเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง
อืม ส้มแดงเลยเหรอคะ
ใช่จากเดิมสี เหลืองกลายเป็นสีส้มเข้มขึ้นนะครับ
เหลือง อ่า
แต่ว่าไม่มีเลือดนะฮะต้องไม่สีแดงแจ๋
อืม
เป็นสีส้มๆแดงๆนะนั่นคือประเด็นที่1นะหรือกรณีที่2ก็คืออาจจะมียาบางตัวนะครับที่
ค่ะ
ใช้สำหรับการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะสำหรับการที่มีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะร่วมด้วยอันนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ปัสสาวะเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีออกเหลืองเข้ม ก็ได้นะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเมื่อสักครู่ถ้าเป็นในตระกูลยารักษาวัณโรคนี้เหลืองแดงแต่ถ้าเป็นยา
ใช่ ส้มแดง
ส้มแดงขออภัยค่ะแต่ถ้าเป็นยาปฏิชีวนะนี้อาจจะเป็น
ครับผม อาจจะเป็นสีออกเหลืองเหลืองเหลืองเข้มไปเลยใช่
เหลืองเข้มขึ้น อืม
นะครับหรือนะยา บางตัวที่จริงๆผมว่าหลายท่านหรือท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินก็คือยาล้างไต
ยาล้างไตค่ะ
ยาล้างไตเนี่ยในต่างจังหวัดชอบใช้มากแต่เป็นการใช้ที่ไม่ถูกต้องนะต้องย้ำก่อนนะครับแต่ยาล้างไตเนี่ยท่านผู้ฟังหรือผู้บริโภคบางท่านเนี่ยจะเข้าใจว่าบางทีเนี่ยรับประทานแล้วจะเป็นการทำให้ไตทำงานดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งบางทีอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับยาล้างไตที่มีจำหน่ายกันจริงๆทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็นสารที่ทำให้ปัสสาวะเปลี่ยนสีเพราะว่ามันคือตัวที่ เหมือนกับเป็นตัว บ่งบอกความเป็นกรดด่างที่เราใช้ในห้องวิทยาศาสตร์ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นกรณีแบบนั้นเนี่ยเวลาเราใช้หรือรับประทานเข้าไปสีปัสสาวะเราเนี่ยจะกลายเป็นสีชมพู
โอ้โห
หวานแหววเลยไหมครับสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้สมมุติถ้าเกิดเราทานยาเข้าไปเราเห็นปัสสาวะออกมาเป็นสีชมพูอุ้ย
โอ้โห
ใช้ได้เลยยา work แล้วเราก็จะอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดตรงนี้ได้นะแต่จริงๆแล้วการรับประทานเข้าไปไม่ได้มีประโยชน์ใดเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าใจผิด
ใช่ถูกต้องแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นการเปลี่ยนสีของปัสสาวะที่เปลี่ยนจากสีปกติเหมือนกันนะครับ
อืม อาจารย์คะแล้วนอกจากเมื่อสักครู่คือยาสามารถส่งผลให้ปัสสาวะเปลี่ยนสีได้แล้วแล้วยังมีปัจจัยอื่นไหมคะที่ส่งผลทำให้ปัสสาวะเนี่ยเปลี่ยนสี
มีครับเพราะว่า ปริมาณยาที่กินเข้าไปหรือรับประทานเข้าไปของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับหรือถึงแม้รับประทานเท่ากันแต่สภาวะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันรวมถึง
อืม
ปริมาณความเข้มของสีที่เมื่อกี้ผมพูดถึงในกรณีตัวอย่างแรกอันนั้นเนี่ยก็ขึ้นกับความเป็นกรดด่างของปัสสาวะหรือการพูดง่ายอาจจะขึ้นกับการรับประทาน
แสดงว่าในแต่ละบุคคลสีความเข้มปริมาณการทานก็จะส่งผลให้ปัสสาวะมีสีต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วอยากรู้เลยค่ะอาจารย์ถ้าอาการปัสสาวะเปลี่ยนสีแบบไหนที่แบบนี้แหละควรต้องไปพบแพทย์
จริงๆถ้าเกิดจะให้ท่านผู้ฟังจำง่ายๆท่านผู้ฟังจำสีเอาครับ ถ้าเป็นสีเช่นส้มแดงสีเหลืองเข้มจริงๆเมื่อกี้มีเหลืองเข้มอีกอันที่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้กล่าวถึงไปแต่จริงๆเหลืองเข้มผมว่าหลายท่านมีอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่กินวิตามินซึ่งถ้าเกิดเป็นสีผมใช้ว่าเป็นสีที่ดูแล้วสวยงามตา <laughs> เช่นสีส้มสีแดงไม่ใช่สีแดงสีส้มแดงสีเหลือง
สีเหลืองเข้ม
พวกนี้หรือสีฟ้าโดยทั่วไปก็อาจจะไม่ได้มีอันตรายอะไรมากเพราะว่าสีที่เปลี่ยนไปจาก ยาที่เกิดสีแบบนี้เนี่ยมักจะไม่อันตรายผมใช้คำนี้มักจะไม่อันตรายแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับสีที่เปลี่ยนไปเป็นสีเข้มโทนเข้มหมดเช่นสีดำสีแดง อันนี้เป็นสิ่งที่เริ่มเป็นสัญญาณเตือนว่าท่านต้องไปพบแพทย์แล้วครับ
ซึ่งก็ต้องสังเกตเอานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีการเปลี่ยนสีของปัสสาวะในกรณีดังกล่าวที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะก็ควรที่จะไปพบแพทย์นั่นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารความรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพดีๆจากอย.อย่าลืมค่ะกดไลค์แล้วก็ติดตามเราได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
FDA Thai ใน YouTube Facebook Twitter Instagram และก็ Line @FDA Thai หรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ oy.com ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์เภสัชกรธนรัตน์สวนเสน่ห์มากๆที่มาเจาะลึกข้อมูลดีๆและหวังว่าสาระดีๆในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะวันนี้ดิฉันและอาจารย์ต้องลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ใน FDA Podcast ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ